เฉพาะพรรคของท่านนะครับพรรคอนาคตใครเนี่ยนโยบายเป็นยังไงฮะมียังไงนโยบาย
ครับ โอ้โหไม่ต้องกลัวครับนโยบายผมถ้าเกิดเลือกพรรคผมเข้าไปนะครับผม
ครับ
นักเรียนเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียน
เอ้าได้ทำอะไรครับ
เล่นเกมสิตามใจเด็กเด็กอยากเล่นเกมให้เล่นเกมไปเลย
ให้เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเลย
ให้เล่นเกมทั้งวันนั่นคือไม่ต้องไปโรงเรียน
เล่นเพื่ออะไรฮะ
เอ้าก็เล่นเพื่อฝึกนะฝึกให้เราเนี่ยมีสมองเล่นเกมให้คุ้นเคยกับเกมแล้วเพื่อไปแข่งขันกับต่างประเทศ
โอ้อันนี้ถือว่าปลูกฝังในการแข่งขันเกม
ใช่
ไม่ต้องเสียเวลาไปเรียน
ท่านสุภาพบุรุษคนไหนมีเมีย2 คนเราลดหย่อนภาษีให้ 50% มี3 คนลด 70%
นี่ถือว่า
เดี๋ยวครับ
ครับ
ครับผม
ท่านหัวหน้าพรรคก็ทำไมท่านต้องมีนโยบายอย่างนั้นครับอย่าบอกนะมึงมีเมียสองคนนะ
มันไม่เกี่ยวครับบางทีอาจจะเป็นไปได้เพราะบางทีคนมีหลายคนเนี่ยนะครับ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะไงฮะก็ต้องจ่ายให้เมียคนนู้นจ่ายให้เมียคนนี้จ่ายให้ลูกคนนู้นจ่ายให้ลูกคนนี้ถึงลดภาษีมาได้
ใช่
ครับแต่
ลักษณะเนี้ยพิธีกรก็เป็นเหมือนผม
ใครเป็นนะฮะ
คุณครับ
มา
พิธีกรผมก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ค่อยเข้าบ้านเหมือนกัน
พิธีกร
มีเยอะ
ก็ผมก็ต้องไปสัมมนาตามที่โรงแรมต่างๆนะ
สัมมนาแล้วผมมันทุกผู้หญิงนี่แหละ
เอาเรื่องในเรื่องของเราเนี่ยครับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับอาจารย์จะถามว่า นโยบายของท่านเนี่ยมีอะไรบ้างฮะนโยบาย
เดี๋ยวครับ ทางรายการช่วยปิดแอร์นิดได้ไหมครับ
ครับทำไมฮะ
ไอ้นั่นหน้าฟันออกปากเลยครับนะเต็มปากเลยครับ
นั่นเขาฟันยื่นครับเขาฟันยื่น
ท่านผมเย็นครับผม
ครับฟันเขาเหยินออกมาครับ
อ๋อเย็นแล้วครับ
ครับผม
เขาไปดัดออกมาฮะ
ก็มีแต่ดัดเข้า
นี่ดัดออกให้อยากให้เหมือนดาราดังไงฮะ
ใช่
ใคร
ให้เหมือนพี่ค่อมชวนชื่น
ไม่หาก็ไม่ต้องเล่นอะไรมากมาย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง rightcomedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับอย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด